อะไรนะ หนังหน้าผากเสือนี่มีพลังมากกว่าพญาสมิงเหล็กอีก
หนังหน้าผากเสือ ขนาดยังไม่ถูกปลุกเสกยังมีฤทธิ์เดชเหลือขนา หากได้ลงอักขระอาคมอย่างของไอ้ไพร พลังอำนาจของมัน จะมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า
อย่างนั้นก็แสดงว่า หนังหน้าผากเสือเนี่ยอยู่ที่เสือไพร และพญาสมิงเหล็กก็อยู่ที่ไอ้ยอด ทำให้พวกมันชนะพวกเรามาโดยตลอด แต่วันนี้ เรากำลังจะเอาพญาสมิงเหล็กออกจากตัวไอ้ยอด งั้นไอ้ยอด มันก็กำลังจะหมดฤทธิ์เดชสิเสือเหม ใช่ไหมเสือเหม
นี่พวกมันชอบของขลังอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้ามีวิธีแก้แค้นไอ้ผาล่ะ
ขอเคี้ยว ใจเย็นๆก่อน วันนี้เราอาจจัดการไอ้ยอดได้ก็จริง แต่ไอ้ไพรที่ยังไม่ตาย มันต้องย้อนกลับมาเล่นงานเราทันทีที่มันฟื้นพลังสำเร็จ
แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่เสือเหมเนี่ย กำลังตามหาหนังหน้าผากเสือที่ไอเสือไพรใช่ไหม
ใช่ เพราะตอนนี้วิธีเดียวจัดการไอ้เสือไพรได้ คือเราต้องชิงหนังหน้าผากเสือมาครอบครองหรือไม่เราก็ทำลายมันทิ้งซะ
ข้ามีวิธี
นี่เองแอบฟังพวกข้ามาเหรอ
ขอโทษที่เสียมารยาทนะ
ไหนๆเองก็ได้ยินที่พวกข้าคุยกันแล้ว ที่เองบอกว่ามีวิธีเนี่ย เองจะทำยังไง
พวกท่านเคยได้ยินชื่อพ่อเฒ่าคำอินแห่งหมู่บ้านลับแลหรือไม่
เองจะตั้งคำถามอีกนานไหมวะเองรู้เลยเองก็พูดมาสิวะ
เมื่อกี้ข้าได้ยินพวกท่านพูดถึงหนังหน้าผากเสือ
นี่เองอย่าบอกนะ ว่าพ่อเฒ่าคำอินมีหนังหน้าผากเสืออยู่
ไม่มีหรอก แต่ที่นั่นมีตำราวิเศษ
ข้าก็เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ข้ายังไม่ปักใจเชื่อนัก ว่าตำราวิเศษนั้นมีอยู่จริง
ตำราวิเศษนั่นมีอยู่จริง และข้ามั่นใจว่าในตำราวิเศษนั้นจะบอกวิธีการทำลายหนังหน้าผากเสือเอาไว้อย่างแน่นอน หากท่านอยากจะครอบครองตำราวิเศษนั้น ข้าก็ยินดีที่จะพาท่านไป อยากไปเมื่อไหร่ก็บอกมาแล้วกัน ข้าขอตัวก่อนนะ
พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปเอาโฉนดพร้อมกับไอ้ยอด
พ่อเลี้ยง แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าไอ้ยอดมันพูดความจริง
มีนางหนูไพลินไปเป็นตัวประกันยังไงไอ้ยอดมันไม่กล้าหรอก
พ่อเลี้ยงพูดถูก ถ้ามีไพลินไปด้วย ไอ้ยอดไม่กล้าพลิกลิ้นแน่
งั้นก็ดี ฉันจะได้รีบจัดการเรื่องโฉนดแล้วก็กลับค่ายของฉันสักที ไม่มีเรื่องอื่นแล้วใช่ไหม งั้นฉันขอตัวแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนนายฝรั่ง ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญ
เรื่องอะไร
ระหว่างที่นายฝรั่งกับพ่อเลี้ยงตามไอ้ยอดไปเอาโฉนด ข้ากับพ่อเขี้ยวก็มีธุระสำคัญที่ต้องไปจัดการ ข้าอยากได้อาวุธ แล้วก็คนของนายฝรั่ง
แล้วนี่ เจ้าคาเยล่ะ
มันไปรอข้าที่ชายป่าโน่น
เอาถ้าอย่างนั้น ฝากเสือเหมดูแลเจ้าเขี้ยวมาหน่อยก็แล้วกัน
พ่อครับ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะพ่อ
พี่ไม่เด็ก แต่ว่าชอบทำตัวเหมือนเด็ก น่ารำคาญ
กิ่งแก้ว
เอาละเอาละ เลิกทะเลาะกันสักทีได้ไหมอายเสือเหมเขาบ้าง
ไม่ทะเลาะก็ได้พ่อ แต่ผมขอไพลินเดินทางไปกับผมด้วย
อะไรของแกวะเจ้าเขี้ยวก็พ่อบอกแล้วไงว่าไพลินต้องมากับพ่อ
ไม่เอาหนักพ่อเขี้ยว ถ้าคิดจะทำงานใหญ่ มัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลังแบบนี้ งานจะเสียเอา
งั้นพ่อก็ต้องดูแลไพลินแทนผม ทันทีที่ผมได้ตำราวิเศษ ผมจะรีบกลับมารับขวัญไพลินอย่างเร็วที่สุด
ตามนั้นแหละลูก
เดี๋ยวมาได้แล้ว